ก็วันนี้มาซ้อมรถที่สนามพีระกันนะครับผมทางทีมผมก็ได้นำรถ มา 3 คันนะครับผมก็จะเป็น D-Max All New 2024 ทั้ง 3 คันเลยนะครับผมก็ดีที่ได้มาซ้อมได้มาเจอ ว่าควรที่จะปรับทิศทางไปทางแบบไหนนะครับผมโอเคครับผมฝากเชียร์ทีมผมด้วยครับแจ็คเลสซิ่งทัศนายค้าไข่สมนึกแมชชีนารีครับผม
ทัศนัยใจมั่นครับวันนี้มาซ้อมครับก็พยายามปรับตัวให้ชินกับรถให้เร็วที่สุดครับฝากติดตามด้วยนะครับทีมแจ็คเลสซิ่งทัศนัยค้าไข่สมนึกแมชชีนารี ยังไงบางแสนนี้ฝากเชียร์พวกเราด้วยครับ
สมนึกแมชชีนารีครับ วันนี้มาไล่รถคันใหม่ครับ รถเป็น All New Remap 2024 ครับ 4J3 คันนี้จะไล่มาเพื่อแข่งรายการ Thailand Super Series สนามต่อไปสนามบางแสนเจอกันครับ ก็ใกล้ใกล้แล้วครับ ใกล้จะลงตัวแล้วครับ ฝากเชียร์ทีมแจ็คเลสซิ่งทัศนัยค้าไข่ สมนึกแมชชีนารีด้วยนะครับ เบอร์ 79 ครับผม
สวัสดีครับ มาดูทรงรถครับ service รถเสียเขาก็เปลี่ยนรถใหม่ด้วยกันหมดเลย แต่ก็ยังใช้กล่อง ALPHATECH อยู่นะ ครับให้มันชินกับรถเพื่อสนามต่อไป บางแสนที่จะถึง จะได้เป็นหนึ่งเสมือน คนขับกับรถเป็นอันเดียวกันนี่ <laughs> ประมาณนั้นครับทำรถก็คิดถึงพี่แจ็คหนองจอกช่างบอลคลองสี่คุยง่ายรับสายไวเช่นเดิมครับครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมบังอัน 6.9 ลิตรนะครับ วันนี้ก็นำรถคันใหม่นะครับ โปรเจกต์ใหม่นะครับ มาซ้อมนะครับผม ดีขึ้นครับ ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับผม ก็คือคันใหม่เราได้ลองของใหม่ แล้วก็ได้ใช้ ALPHATECH Super Storm ด้วยครับ ซึ่งคันเก่าใช้อยู่แล้ว คันนี้ก็ใช้ Super Storm ด้วยครับ ก็คันใหม่ก็จะแข่งรายการ BT ครับ ส่วนคันแรกก็จะเป็น TS ครับผม คันละรายการเลย ฝากเชียร์เบอร์ 90 นะครับ ทั้ง 2 รายการนะครับผมบังอัน 6.9 ลิตรนะครับ
ก็วันนี้ก็เรามาไล่เก็บอาการช่วงล่าง ก็เป็นโช้คใหม่ที่เรามาทดสอบกัน ยังหารายละเอียดอยู่จะใช้กับบางแสนดูซิว่าจะไปได้เร็วขนาดไหน ก็ปีนี้ดูแลประมาณ 15 คัน ครับก็โดยเฉลี่ยก็ เป็นรถที่ ยังหารายละเอียดเพื่อที่จะ ให้สมบูรณ์ในภายในปีนี้ให้ไวที่สุด จะได้เพื่อนๆจะได้สนุก
อ๋อวันนี้เหรอทำอะไรเหรอเนี่ยเปลี่ยนเทอร์โบแหกไปแล้วครับผม ลูกที่แล้วก็ประมาณเกือบปีแล้วครับผมเกือบปีได้ครับ ก็ผ่านศึกมาเยอะ เก็บข้อมูลเพื่อจะไปวิ่งรายการ PT อาทิตย์หน้าครับผม ก็มาเตรียมความพร้อมครับผม ก็ได้ set up ใหม่หมดคันนี้ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างหรือว่าระบบต่างๆครับผม แต่ตอนนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วเทอร์โบ <laughs> สายท่อน้ำแตก ครับตอนนี้กำลัง ปรับปรุงอยู่ แก้ไขอยู่
วันนี้ก็ มาซ้อมรถแข่งนะครับผม อันนี้ มาลองเรื่อง หลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างหรือว่าเครื่องยนต์หรือว่า boost เทอร์โบ แล้วก็ปรับแต่ง fine tune ลดควันเพื่อให้เข้ากับการแข่งขันในรายการครับผม แล้วก็มีคันเบอร์ 97 นะครับ ก็ มาไล่เก็บจูนรายละเอียด เรื่องการซ้อมนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจครับผมเหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับผม ก็เดี๋ยวกลับไปแก้ไข แล้วก็อาจจะ วิ่งเลยครับผม ครับผมก็ฝากเพื่อนๆเชียร์ด้วยนะครับผมเบอร์ 18 นะครับ d t a c Max Thailand นะครับผม แข่งรุ่น Thailand Super Series Pick Up ครับผม